สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมดาวสีแดงนะครับ เป็นสมาชิกตลกหนึ่งใน บริษัท พี เอส Sound Record นะครับ โดยมโนรา พงษ์พันธ์ซ้ออำนาจสิน อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช วันนี้มาอวยพรให้ พี่น้องส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ถือว่าปีใหม่ อ่าปีหกสี่ ปีวัวนะครับ ปีนี้ผ่อนไปแล้ว นะครับ กับปีหกสามกำลังจะสิ้นอยู่ลำไรหกสี่ ไม่ไกลก็มาถึงขอให้พี่น้อง ของผมดาวสีแดงและของมโนราพงษ์พันธ์ซอบนาสิน จาก เอส พี Record นะครับ จงมีความสุข สุขสมหวังเป็นของพี่น้อง ทุกๆท่าน จะเดินทางไกลไกลไปในปลอดภัยตลอดเวลา ร่ำรวยร่ำรวยขาค่ายก็ได้เงินทองมานะครับคอยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในภาคใต้นี่แหละ ในฐานะเราคนใต้หลวงพ่อกลายวัดจันดี นะครับ หรือวัดถาดหน่อยหลวงพ่อทวดวัดจังไห้หรือไอ้ไข่ วัดเจดีย์ให้โชคให้ลาภ และให้ทุกท่าน ได้ร่ำรวยร่ำรวย อยู่ปลอดภัย ได้มีเงินทองใช้จ่าย ไม่คาดมือ ความปลอดภัยอยู่กับตัวฐานอยู่แล้ว ปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่าน จงสุข สำราญ กันทุกคน โดยผมดาวสีแดง ตลก คนหนึ่ง จาก เอส พี Sound Record อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุข ทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีทุกคนเลยนะครับ สวัสดีครับ ตึ๊ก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 ตุ๊กแก่
สวัสดี สวัสดีปี